ใช่ค่ะมาติดตามภารกิจของผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีที่จังหวัดขอนแก่นกันบ้างนะคะผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีและคณะผู้ตรวจราชการกระทรวงลงพื้นที่จังหวัดขอนแก่นตรวจเยี่ยมการบริหารจัดการพื้นที่ท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์และวัฒนธรรมค่ะ ที่ศาลากลางจังหวัดขอนแก่นนางรุ่งรัตนาบุญหลงผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีและคณะผู้ตรวจราชการกระทรวงเขต 12 ค่ะร่วมประชุมกับหัวหน้าส่วนราชการเพื่อติดตามผลการดำเนินงานโครงการตามแผนการตรวจราชการแบบบูรณาการประจำปีงบประมาณ 2566 รอบที่ 1 การขับเคลื่อนประเด็นนโยบายสำคัญของรัฐบาลซึ่งเน้นการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์และวัฒนธรรมค่ะรวมไปถึงการพัฒนาระบบนิเวศด้านการท่องเที่ยวโดยสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดขอนแก่นได้รายงานผลการดำเนินงานว่ามีการพัฒนามาตรฐานการท่องเที่ยวมีการพัฒนาบุคลากรส่งเสริมกิจกรรมท่องเที่ยวชุมชนนะคะส่งเสริมการท่องเที่ยวสีขาวภายใต้โมเดลเศรษฐกิจ BCG และส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยใช้ซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดขอนแก่นทำให้จังหวัดขอนแก่นมีจำนวนนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นค่ะหลังจากที่ช่วงโควิด -19 ระบาดนะคะก็พอผ่อนคลายปุ๊บก็มีนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นกว่า 3,500,000 คนค่ะมีวงเงินที่หมุนเวียนในจังหวัดนะคะกว่า 9,400 ล้านบาทค่ะก็ถือว่าเพิ่มขึ้นมาแต่ยังไม่ถึงเกณฑ์ตามที่ตั้งเป้าไว้ค่ะ
ค่ะขณะนี้ค่ะก็มีการเตรียมความพร้อมด้านการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเพื่อสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวและกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดและพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการและพัฒนาศักยภาพด้านการท่องเที่ยวในชุมชนส่วนสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดขอนแก่นก็ได้รายงานผลการดำเนินงานโดยได้ดำเนินโครงการการท่องเที่ยวแอ่งเล็กประกอบด้วยโครงการท่องเที่ยวโอท็อปนววิถีจังหวัดขอนแก่นมี 114 หมู่บ้านค่ะ หมู่บ้านโอท็อปท่องเที่ยว 7 หมู่บ้าน และหมู่บ้านท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม 3 หมู่บ้าน รวม 135 หมู่บ้าน ดำเนินการใน 26 อำเภอ ปัจจุบันค่ะก็มีการฟื้นฟูแหล่งท่องเที่ยว และมีการปรับตัวโดยการนำเสนอในรูปแบบออนไลน์ โดยมีหน่วยงานภาครัฐท้องถิ่น และเอกชนลงไปส่งเสริมให้มีการขับเคลื่อนการท่องเที่ยวเชื่อมโยงอัตลักษณ์ของท้องถิ่น
ทางด้านนางรุ่งรัตนาบุญหลงผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้ชื่นชมทางจังหวัดขอนแก่นที่มีการตั้งคณะกรรมการซอฟต์พาวเวอร์ระดับจังหวัดช่วยกันระดมสมองร่วมกันขับเคลื่อนการทำงานค่ะพร้อมแนะนำให้มีศูนย์กลางการจำหน่ายสินค้าโอท็อปและทำฐานข้อมูลการท่องเที่ยวเรื่องของที่พักด้วยร้านอาหารรวมไปถึงสินค้าขึ้นชื่อของจังหวัดนะคะเพื่อให้สะดวกต่อนักท่องเที่ยวที่มาท่องเที่ยวในจังหวัดขอนแก่นและเป็นการสร้างรายได้ให้กับชุมชนค่ะ